แดดก็ฮ้อนแท้เนาะมื้อนี้
เออ พ่อใหญ่ ข้อยใช้เจ้าไปขุดหนานผักให้ เจ้าเฮ็ดให้ข้อยแล้วบ่พ่อใหญ่
บ่แล้วเนาะ บ่ทันได้เฮ็ดแล้ว
เอ้า เจ้าคือบ่ไปเฮ็ดให้ข้อยแหน่
อ๋อ ก็ข้อยขี้คร้านเนาะ
เอ้า เจ้าคือตอบง่ายตอบดาย แต่คือว่าขี้คร้านบัดนี้
อ๋อ
แล้วก็หญ้าหั้นเด้ ข้อยบอกจะหลกให้อยู่บ่อนสวนกล้วยหั้น จะหลกให้ข้อยแล้วบ่พ่อใหญ่
ข้อยก็บ่ทันได้เฮ็ดคือกัน
เอ้า
ก็ยังว่าข้อยขี้คร้าน
ตาย เจ้าก็ขี้คร้านตั้งแต่อยู่นำกันมาจนฮอดปานนี้เนาะ
เออ
ตั้งแต่อยู่นำกันใหม่ๆ จนมาฮอดเฒ่าฮอดแก่แหละ แทนที่จะสิเปลี่ยนแปลง เจ้าก็ยังขี้คร้านคือเก่าอยู่เนาะพ่อใหญ่
เอ้า ข้อยสิเปลี่ยนแปลงหยังเด้ เจ้าหั่นตั๊วบอกว่ามักคนสม่ำเสมอเนาะ ข้อยก็
โอ้ย
ขี้คร้านมาตั้งแต่ได้กับเจ้าจนว่าฮอดปานนี้ ข้อยก็เสมอต้นเสมอปลายดีเด้ล่ะ
โอ้ย ข้อยก็ฮู้อยู่ว่าเจ้าเสมอต้นเสมอปลาย เจ้าอายุหลายปานนี้ เจ้าก็ควรเปลี่ยนแหน่จักหน่อยก็ได้ดอก ผัวชาวบ้านชาวซองเขาหั้นเปลี่ยนแปลงเพื่อครอบเพื่อครัว เจ้านี่ โอ้ย บ่เปลี่ยนแปลงอีหยังเลย
ก็เจ้าว่ามักคนเสมอต้นเสมอปลาย บ่แม่นเด้อ ตอนคบกันใหม่ๆ นั่น
โอ้
ตอนคบกันใหม่ๆ ข้อยก็บอกเจ้าแล้วว่าข้อยเป็นคนขี้คร้านเด้อ เจ้าว่า โอ้ย บ่เป็นหยังดอก ข้อยรับได้ พันว่า
เออ ข้อยก็ว่าอยู่ ข้อยก็ว่าข้อยรับได้ในตัวตนของเจ้าอยู่ ข้อยก็หวังว่าเจ้าสิเปลี่ยนแปลงสักวันหนึ่ง มีลูกมีเต้ามาแล้ว ข้อยก็คิดว่าเจ้าสิขยันขันแข็งซั้นดอก ข้อยบ่คิดว่าเจ้าสิเสมอต้นเสมอปลายขนาดนี้ คันข้อยคิดว่าเจ้าเสมอต้นเสมอปลายขนาดนี้หั้น โอ้ย ข้อยบ่เอาดอกพ่อใหญ่เอ้ย โอ้ย จะแม่นเนาะ ขี้คร้านคักขี้คร้านแน่ โอ้ แบบนี้ก็มีเนาะ
ก็แดดมันฮ้อนเนาะ เจ้าก็เบิ่งแดดแหน่เปียง แดดมันฮ้อน คน
โอ้ย ข้อยงึดหลาย ข้อยงึดหลายพ่อใหญ่ เสมอต้นเสมอปลายคักเนาะเจ้าเนาะ
ขุด เขาก็ขุดยามมื้อแลงตั๊ว
โอ้ย ยามมื้อแลงก็ว่า ยามมื้อแลงก็ว่า นู่นนี่นั่นอีก บ่ได้เฮ็ดอีก มีแต่แนวแก้ตัว โอ้ย พ่อใหญ่อันนี้แหม เออ ข้อยควรภูมิใจเด้เนาะ ข้อยได้ผัวเสมอต้นเสมอปลาย
เอ้า ข้อยเสมอต้นเสมอปลายเด้ล่ะ
อ๋อ ข้อยภูมิใจ แม่นอยู่ แม่นอยู่ คันซั่นบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก
ข้อยได้กับเจ้า ข้อยหมั่น ข้อยขยัน แล้วข้อยมาขี้คร้านก็จั่งค่อยว่ากัน แต่ว่านี่ข้อยก็เฮ็ดให้เจ้าเห็นตั้งแต่ได้กันใหม่ๆ จนว่าฮอดปานนี้เด้ล่ะ
โอ้
ข้อยก็เสมอต้นเสมอปลาย บ่มีการ
ซั่นข้อยผิดเองดอกเนาะ โอ้ ข้อยผิดเอง ซั่นข้อยเข้าใจเจ้าผิดซั่นเฮ้ย โอ้ เจ้าเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเนาะ เฒ่าเนาะ
เสมอต้นเสมอปลาย เจ้าน่าสิดีใจ
โอ้ ข้อยน่าสิภูมิใจในสิ่งที่ข้อยมีเนาะ
เออ
เออ บ่ต้องไปอยากได้คือเพิ่นดอกเนาะ ผัวขยัน
บ่ต้องไปอยากได้คือเพิ่น เจ้าภูมิใจในสิ่งที่เจ้ามี
โอ้ เออ เออ เออ
เจ้าสิไปมองคนอื่นมาเปรียบเทียบกับผัวของได้จั่งใด
แม่นอยู่ แม่นอยู่เฒ่า โอ้ ข้อยผิดเอง
ของไผ ของไผของมัน
โอ้ ข้อยเลือกแล้ว ข้อยผิดเอง แต่ข้อยผิดเอง โอ้ เจ้านี่เสมอต้นเสมอปลายดีคักขนาดเนาะ โอ้ คัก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  ข้อยเบิดคำสิเว้านำเจ้าแล้วเจ้านี่ ข้อยเบิดเลย